สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 6 ถึง 31 มกราคมของชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีตุลทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงข้ามกันนะครับ เอามาดูกันเนาะชาวราศีตุลในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวราศีตุลในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกปล่อยวางความสัมพันธ์นี้แล้วรู้แจ้งเห็นจริงในนิสัยพฤติกรรมเขาถ่องแท้ทุกอนูแล้วคุณเลยเลือกที่จะถอยออกมา แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไปข้องเกี่ยวมองเขาว่าเป็นเพื่อนมากกว่า คือไม่อยากโกรธไม่อยากเกลียดนะแต่เป็นเพื่อนแต่ให้กลับไปข้องเกี่ยวไม่เอานะเพราะชาวราศีตุลไปเลือกทางเดินใหม่ๆเรื่องสนใจเรื่องการงานการเงินหรือชาวตุลบางคนไปเลือกคบหาคนใหม่ๆดีกว่า ซึ่งการที่คุณออกมาเนี่ยคุณรู้สึกว่าจะไม่มีวันหันกลับไปหาคนคนนี้อีกแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงปัจจุบันแหละเนาะ ช่วงปัจจุบันวันที่ลงคลิปเนี่ย5 มกราคมเป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบันชาวตุลก็รู้สึกมีความสุขกับเรื่องการเองเรื่องการงานการเงินหรือความรักหรือความรักใหม่ๆของคุณไปสนใจเรื่องอื่นซะมากกว่า ซึ่งเขาคนนั้นเป็นยังไงได้แต่มองชาวตุลอยู่ห่างแล้วก็รู้สึกค่อนข้างเสียใจสะเทือนใจแล้วก็รู้สึกว่าทำผิดพลาดไปแต่ภายนอกเนี่ยเขาทำตัวปกติทำตัวมีความสุข happy ดีทำตัวร่าเริงสดใสดีแต่ในใจค่อนข้างรู้สึกทำผิดพลาดกับคุณมากๆเลยมีความรู้สึกผิดเกิดขึ้นแต่ว่าเขาเองก็มองคุณอยู่ห่างๆนะแล้วมองว่าคุณมีความสุขดีก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไปทำไปข้องเกี่ยวหรือไปทำให้คุณอะกลับมาไม่มีความสุขอีกนะครับเขาก็รู้ตัวในระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะ ในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันเนาะ คือคุณเองก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะแถมจะมีความเป็นห่วงด้วยแต่ให้กลับไปไหมก็ไม่ได้อยากกลับไปเนาะคือ แค่มองอยู่ห่างๆซะมากกว่านะครับเพราะคุณรู้สึกว่าจุดที่คุณยืนเนี่ยมีความสุข happy แล้วเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณคบหาดูใจอยู่ฉะนั้นคุณรู้สึกว่าตรงจุดนี้สบายใจแล้วเขาจะเป็นไงก็เรื่องของเขาละกันแต่ก็มองอยู่ห่างละกันนะไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้แหละว่าคุณคงจะไม่มีวันให้อภัยเขาหรอกเขาเลยได้แต่เก็บความรู้สึก สำนึกผิดความรู้สึกดีๆอ่ะของคุณที่มีต่อคุณเอาไว้แล้วก็รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะกลับไปหาคุณด้วยแหละนะครับเพราะเขารู้ดีว่าคุณเองอ่ะตอนนี้ก็ดูมีความสุข happy ดีถ้าจะเสนอหน้าไปอ่ะคุณเองก็ไม่ได้เปิดรับหรอกฉะนั้นอย่ากลับไปทำให้คุณรำคาญเลยดีกว่านะเขามองตัวเองเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่6ถึง18มกราคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่19ถึง31มกราคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมี ชาวราศีตุลบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู6ถึง18มกราคมก่อนเนาะช่วงนี้ชาวตุลเป็นยังไงบ้างเอ่ย6ถึง18มกราคมช่วงนี้ชาวตุลเนี่ยไปสนใจเรื่องการงานการเงินที่ค่อนข้างขมักเขม้นมากกว่าเรื่องอื่นไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะเขาเราเป็นยังไงบ้างเขาเองอ่ะเห็นช่วงนี้คุณดูเงียบๆไปก็ได้แต่ตามมองอยู่ห่างคอยส่องอยู่ห่างว่าคุณเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากให้คุณมีความสุขดีนะอยากให้เจอคุณเจอคนดีๆเจอสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้แต่มองเหมือนทำตัวเป็นพ่อพระนะทั้งที่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยทำไม่ค่อยดีกับคุณค่อนข้างเยอะเลยแต่ช่วงนี้ก็เหมือนเอาใจช่วยคุณซะมากกว่าซึ่งคุณเองตอนนี้ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรอุ้ยเข้ามาวุ่นวายคุณต้องจัดการปวดหัวมากไม่ได้ปวดหัวหรอกวุ่นวายมากๆเลยแต่ช่วงนี้มันมีอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งมันจะมีลม พัดหวนเข้ามาในหัวคุณวูบหนึ่งอ่ะกลับไปคิดถึงเขานะกลับไปถึงเรื่อง story เก่าๆเขาเหมือนอยู่ๆก็กลับไปคิดถึงคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel นั้นเกิดขึ้นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่19ถึง31มกราคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ19ถึง31มกราคมนะครับช่วงนี้คุณเองเนี่ยจัดการปัญหาเสร็จสิ้นแล้วนะแล้วก็ ใช้ เรื่องอื่นนี้ก็ค่อนข้างมีความสุขที่เรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ที่คุณไม่คบหาดูใจพอคุณจัดการปัญหาต่างๆเสร็จก็รู้สึก happy ดีดีราขึ้นมีเวลามากขึ้นนะครับเขาเองเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เขาเองก็ค่อนข้างวุ่นวายมากๆเหมือนกันแล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าค่อนข้างมีความเครียดพอตอนนี้เขาเองอ่ะมีความเครียดเข้ามาก็รู้สึกโทษนั่นโทษนี่แล้วก็เริ่มมองว่า กลับกลายว่า ช่วงก่อนหน้านี้เหมือนทำตัวเป็นพ่อพระมองคุณ ให้กำลังใจคุณอยากให้คุณเจอสิ่งดีพอช่วงนี้พอเขาเครียดกลับมาโทษคุณพอเหมือนคนเรามันมีความเครียดมากๆเนี่ยก็โทษนู่นโทษนี่รวมถึงคนด้วยรวมถึงโทษคุณด้วยแหละว่าเนี่ยถ้าเกิดคุณทำดีกว่านี้เขาคงไม่เป็นแบบนี้หรอกนะกลับไปโทษคุณซะอย่างนั้นนะครับซึ่ง คุณเองก็สนใจหรือรับรู้ไหมคุณไม่ได้สนใจหรือรับรู้หรอกเพราะคุณไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องส่วนตัวคุณซะมากกว่าหรือบางท่านบางคนไปสนใจเรื่องคุณนี้คบหาดูใจซะมากกว่านะครับนะแต่ว่าช่วงนี้เขาเองอ่ะจะค่อนข้างเหมือนท้อล้าเหนื่อยบางครั้งเขาต้องการกำลังใจพอเขากลับไปคิดถึงคุณอ่ะก็เหมือนรู้สึกค่อนข้างมีความเศร้าเกิดขึ้นนะครับบางครั้งก็ถึงไปถึงโทษคุณเลยด้วยซ้ำแต่จริงๆเขาต้องในใจลึกเขาแค่ต้องการกำลังใจแค่นั้นเองนะครับ คือคุณน่ะไม่ได้อยากคิดอยากกลับไปหาเขานะแต่ก็ไม่ได้โกรธเกลียดหรือแช่งให้เขาแช่งหักกระดูกอะไรเขาขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนที่ผ่านมาว่าตอนนี้คุณรู้สึกปล่อยวางมากขึ้นแล้วก็เหมือนโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอีกระดับหนึ่งในมุมมองเลยค่อนข้างโตมากขึ้น เขาเองนะครับนะก็รู้แหละว่าสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดต่อคุณไปฉะนั้นเขาเองก็เลยไม่กล้าเรียกร้องอะไรก็เลยได้แต่มีความปรารถนาดีส่งให้อยู่ลึกๆแต่บางครั้งบางคราเนี่ยเขาเองก็มีรู้สึกว่าคุณเองก็มีส่วนผิดในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะเขาก็ไม่ใช่ผิดทุกเรื่องนะก็ไม่อยากคิดอย่างนี้ด้วยเหมือนกันในลึกในใจของเขานะครับก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีตุลไว้แค่นี้เนาะชาวราศีตุลท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า